สวัสดีค่ะ พบกับ Inspire Talk นะคะ ที่จะชวนคุณผู้ชมค่ะ มาพูดคุยกับนักเขียนหรือกูรูในหลาย ๆ ด้านด้วยกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแนวทางการใช้ชีวิตแล้วก็การพัฒนาตัวเองค่ะ ในวันนี้นะคะ เรามีกูรูที่จะมาชี้ทางสว่างค่ะ กับมือใหม่ที่ยังจดจดจ้องจ้องกับการลงทุนในหุ้นนะคะ ลงทุนแล้วจะรอดไหม หรือลงทุนอย่างไรให้สำเร็จแบบยั่งยืนนะคะวันนี้ค่ะเรามีผู้เขียนหนังสือเล่ม Stock Startup ลงทุนหุ้น วี ไอ ค่ะ คุณเอิญสุริยฉายนะคะ มาพร้อมให้คำแนะนำกับพวกเราแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ คุณเอิญค่ะ
สวัสดีครับ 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 ผมเอิญสุรชัยนะครับ
ค่ะ
หรือว่า Mister Like Stock ครับผม
ค่ะอ่ะ ก่อนที่เราจะไปพูดคุยกันแบบเจาะลึกในเรื่องของการลงทุนนะคะ คำถามแรกเลยที่อยากจะถามก็คือในช่วงเวลาแบบนี้มือใหม่อย่างดิฉัน เหมาะที่จะลงสนามไหมคะ หรือหลายๆคนเหมาะที่จะลงสนามลงทุนไหมคะช่วงนี้
ก็จริงๆก็เป็นคำถามที่หลายท่านถามมาเหมือนกันนะครับ ว่าช่วงนี้ลงทุนได้ไหมนะครับ
ค่ะ
ก็ผมให้เป็นอย่างนี้ดีกว่าคือว่าในการลงทุนเนี่ยมันจะมีช่วงตลาดดีตลาดแย่นะครับ แต่ในแง่ของการที่เราเป็นนักลงทุนเนี่ยเพิ่งเข้ามาใหม่เนี่ยนะครับ ผมก็บอกว่าอยากให้ทุกท่านเนี่ยได้ค่อยๆทยอยศึกษาเอ่อความรู้การลงทุนเข้ามาก่อนนะครับ แล้วค่อยๆหาจังหวะในการลงทุนอีกทีนึง ก็คือว่าในการลงทุนเนี่ยถ้าจะให้คุ้มค่าเนี่ยเราก็คือพยายามซื้อหุ้นเนี่ยให้ในราคาที่เหมาะสมหรือค่อนข้างถูกเพียงแต่ว่าตอนนี้ตลาดมาประมาณช่วง พันหกร้อย หน่อยๆเนี่ยก็คือหุ้นหลายๆตัวเนี่ยก็ขึ้นมาบ้างแล้ว ก็คือแปลว่ามันก็มีเลเวลในความแพงอ่ะขึ้นมานิดนึง นะครับ ดังนั้นเนี่ยโดยส่วนใหญ่หุ้นก็จะค่อนข้างราคาสูงหน่อย แต่ก็ยังมีหุ้นบางตัวนะครับที่ยังพอมีโอกาสในการลงทุนได้นะครับ และราคาก็ยังไม่ได้ขึ้นเท่าไหร่นะครับ ก็จะเป็น
ค่ะ
ธีมใหม่ๆในการที่จะหาลงทุนได้นะครับ ก็ยังพอหาได้อยู่ครับ ก็ ก็ถือว่ายังพอเข้ามาลงทุนได้ครับ
อ่ะ ค่ะ แต่ก็ต้องระมัดระวังกันนะคะ ถ้าอย่างนั้นนะคะ ถ้าคุณเอิญบอกว่า เอ้ยยังมีช่องที่พอจะลงทุนได้บ้าง ถ้าอย่างนั้นเนี่ยสำหรับนักลงทุนมือใหม่หน้าใหม่เนี่ย เราควรจะเริ่มต้นยังไงบ้างคะ
ก็สำหรับนักลงทุนมือใหม่หรือหน้าใหม่เลยครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ยต้องทำความรู้จักตัวเองก่อนว่าเราอ่ะน่าจะเหมาะกับการลงทุนอ่ะสไตล์ไหน เพราะว่าในการลงทุนในการลงทุนเนี่ยผมบอกก่อนว่ามีหลายแนวหลายสไตล์นะครับ แต่ละคนเนี่ยมีความเขาเรียกไงมีเวลาว่างไม่เหมือนกัน มีเขาเรียกว่าจังหวะในการลงทุนเนี่ยที่เร็วช้าแตกต่างกัน อย่างน้อยเนี่ยทำความรู้จักตัวเองก่อนว่าเอ้ยเราอาจจะเป็นคนที่แบบอาจจะไม่ค่อยมีเวลาในการเฝ้าหน้าจอมากนะ อาจจะเป็นคนที่เราลงทุนแบบชอบดูพื้นฐานกิจการอะไรเงี้ยก็เลือกเป็นลงทุนสายพื้นฐานได้
ค่ะ
หรือบางคนที่แบบเออมีเวลาเฝ้าหน้าจอหน่อยชอบเร็วหน่อยก็อาจจะเป็นอีกสายนึงได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นสายพื้นฐานเนี่ยนะครับผมเชื่อว่ายังไงเนี่ยในทุกกิจการเนี่ยนะครับเขาก็มีเป็นบริษัทมีคนทำงานอยู่แล้วในการศึกษาพื้นฐานไว้เนี่ยเราจะได้เข้าใจถึงเบื้องลึกของกิจการด้วยนะครับ
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยก็คือว่าพอเรารู้เสร็จปุ๊บเราเอ่อชอบแนวไหนเนี่ยก็ทำการศึกษานะครับแนวทางในการลงทุนนะครับก็คือว่าแนวทางการพื้นฐานเนี่ยผมก็เชื่อว่ายังไงแล้วเนี่ยราคาหุ้นน่ะก็จะสะท้อนกับผลกำไรที่บริษัททำได้ผมก็เลยว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าเราเข้าใจเลือกกิจการที่ดีได้เข้าใจวิธีการเลือกเข้าใจแนวทางในการศึกษาพวกนี้นะครับผมว่าเราก็มีโอกาสในการที่จะลงทุนประสบความสำเร็จได้นั่นเองครับ
ค่ะแล้วคราวนี้เนี่ยเราจะมีหลักการหรือมีเทคนิคยังไงคะเอ่อเพื่อที่จะหาหุ้นหรือบริษัทที่น่าสนใจที่เหมาะสมจะลงทุน
อ่าอันนี้เป็นคำถามดีเลยนะครับก็คือว่าก่อนอื่นเนี่ยนะครับก็คือว่าบริษัทเนี่ยก็คือเป็นกิจการที่ดำเนินงานธุรกิจอยู่อย่างนั้นเนี่ยเราก็ต้องพยายามแบบจับก่อนว่าตอนนี้กระแสหรือว่าเทรนเนี่ยอะไรที่กำลังจะมาบ้างหรือที่จะเป็นตัวที่โดดเด่นบ้างในตอนนี้และอนาคตถัดไปนะครับอันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราก็ค่อยมาเคลียร์อีกทีว่าในการจับกระแสเนี่ยทำยังไงนะครับก็คือว่าเสร็จแล้วเนี่ยเราก็หาว่าบริษัทที่ได้ประโยชน์หรือทำธุรกิจด้านนั้นนะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็พอรู้แล้วเราจะมีธุรกิจในกลุ่มพวกนี้แล้วว่ามีธุรกิจกลุ่มไหนบ้างที่จะได้ประโยชน์ต่อไปนี้นะครับหลังจากนั้นเนี่ยเราก็เริ่มทำการเอ็กซเรย์บริษัทละก็คือว่าเราก็เริ่มการศึกษาพื้นฐานว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเนี่ยเขาทำอะไรนะครับแล้วก็พื้นฐานกิจการเป็นยังไงบ้างงบการเงินเป็นยังไงบ้างแล้วที่สำคัญเลยก็คือผู้บริหารเนี่ยเขาเอ่อพอที่จะนำพาธุรกิจเนี่ยไปสู่ความสำเร็จหรือไม่นั่นเองนะครับอันนี้ก็คือว่าเราก็ต้องเลือกแบบกิจการที่อยู่ในอุตสาหกรรมที่ดีนะครับมีงบการเงินโอเคนะครับแล้วก็ผู้บริหารเก่งและที่สำคัญเลยคือว่าถ้าเกิดบริษัทดีๆอย่างเงี้ยเราก็หลายๆท่านอาจจะแบบเฮ้ยราคาหุ้นอาจจะสูงไปนิดนึงก็คือพยายามเลือกซื้อธุรกิจพวกนี้ในราคาที่ไม่ได้แพงเกินไปด้วยนะครับ
ค่ะ ก็ต้องสมเหตุสมผลด้วยนะ
ใช่
ค่ะอ่าคราวนี้ค่ะนอกเหนือจากการที่เราเอ่อวิเคราะห์เรื่องของบริษัทแล้วเนี่ยในเวลาแบบนี้เราจะต้องวิเคราะห์สถานการณ์หรือแนวโน้มด้านไหนเพิ่มเติมอีกไหมคะคุณเอิญ
ต้องครับ จริงๆไอการวิเคราะห์แนวโน้มอื่นๆเนี่ยผมว่าสำคัญไม่แพ้กับการวิเคราะห์บริษัทเลยนะครับเพราะว่าสมมุติเราอยู่ในประเทศไทยเนี่ยเราก็ต้องพึ่งพาเศรษฐกิจในประเทศนะก็ถ้าเกิดว่าทุกบริษัทต่างๆเนี่ยนะครับดำเนินธุรกิจในประเทศไทยสิ่งที่เกี่ยวเนื่องแน่ๆเลยก็คือว่าเศรษฐกิจของประเทศไทยนะครับดังนั้นเนี่ยสิ่งที่ผมอยากจะให้ทุกท่านเนี่ยได้ศึกษาเพิ่มเติมก็คือว่าศึกษาสภาวะเศรษฐกิจหรือว่าเศรษฐศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับการลงทุนนะครับซึ่งไอ้ตัวนี้อาจจะฟังดูเหมือนยากนะแต่ในหนังสือผมก็มีการอธิบายนะครับน่าจะในบทที่สามนะครับเกี่ยวว่าในการดูเศรษฐศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับการลงทุนเนี่ยเราควรดูประเด็นไหนบ้างและอันไหนที่เราควรต้องติดตามบ้างช่องทางในการติดตามเศรษฐศาสตร์แบบง่ายๆที่เราสามารถเอามาใช้ในการวิเคราะห์การลงทุนได้เนี่ยได้จากที่ไหนบ้างอันนี้ผมก็อธิบายไปแล้วนะครับก็โดยส่วนใหญ่คร่าวๆก็คือว่าเราติดตามจากแหล่งที่ง่ายที่สุดเลยก็คือผมแนะนำจากเว็บไซต์ของธนาคารแห่งประเทศไทยซึ่งเขาจะสรุปเศรษฐกิจให้เราฟังว่าเศรษฐกิจตอนนี้ดีไม่ดียังไงทำให้เราสามารถเอามาประกอบการตัดสินใจการลงทุนของเราได้ครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะเอ่อคุณเอิญค่ะเอ่อขอย้อนกลับไปเรื่องของการวิเคราะห์บริษัทนิดนึงค่ะ
อ้อยินดีเลยครับ
ในค่ะในในหนังสือของคุณเอิญเนี่ยมีพูดเอาไว้ว่าเอ้ยการวิเคราะห์กิจการเนี่ยมันมีได้หลายแบบนะเออเราควรจะเออใช้หลักการอะไรมาวิเคราะห์ตรงนี้บ้างเพราะว่าคุณเอิญพูดไว้หลายแบบเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นอ่า
ใช่ครับ
SWOT บี ซี จี Matrix นะคะ Five Force Model อะไรพวกนี้ค่ะ
อ๋อโอเค เออจริงๆโมเดลต่างๆที่ผมให้ไปไม่ว่าจะเป็น SWOT Analysis แล้วก็ บี ซี จี Matrix แล้วก็ Five Force เนี่ยนะครับมันก็จะใช้กับธุรกิจได้ค่อนข้างหลากหลายแต่ถ้าเกิดว่าสมมุติถ้าเป็นธุรกิจแบบคล้ายๆแบบดั้งเดิมนิดนึงเอ่อ SWOT Analysis ก็ยังใช้งานได้ครับ
ค่ะ
Five Force ก็ยังใช้งานได้แต่ถ้าเกิดว่าสมมุติเป็นธุรกิจสมัยสมัยใหม่หน่อยผมก็มีอีกตัวหนึ่งก็คือเอ่อหุ้นต้องมีปราการอันนี้ก็ก็คือว่าในธุรกิจสมัยใหม่เนี่ยจะมีเรื่องของ
อ๋อค่ะ
Network Effect ก็คือการที่เรามาใช้ แอปพลิเคชันบางอย่างกันหลายๆคนหรือใช้สินค้าบางอย่างหลายๆคนเนี่ยมันก็จะเกิดความเป็น Network Effect ก็คือว่าจะทำให้กิจการนี้นะครับได้รับผลประโยชน์จากที่มีคนใช้เยอะๆขึ้นนะครับ
อ่าค่ะอันนี้ก็ถ้าเป็นแบบธุรกิจที่เฉพาะเจาะจงแล้วก็รุ่นใหม่นิดนึงนะคะอันนี้ก็เป็นเป็นเป็นเรื่องสำคัญเหมือนกันอ่านอกเหนือ
อ่าใช่ ถูกต้องครับ
คือแต่ว่าก็สามารถที่จะเอาเอา SWOT เอา บี ซี จี หรือว่าอ่าก็เอามารวมรวมกันได้กัน
ได้ ได้อยู่แล้วครับได้อันนี้คือแล้วแต่ความถนัดของแต่ละท่านได้เลยเพราะว่า
ค่ะ
ในการวิเคราะห์แต่ละตัวเนี่ยก็มีมุมมองที่ดีที่เหมาะสมของแต่ละตัวอยู่แล้วครับก็สามารถมาใช้รวมๆได้หรือว่าจะใช้หลายๆตัวพร้อมๆกันที่ช่วยกันก็ได้นะครับ
ค่ะเพื่อความมั่นใจนะคะ
ใช่ครับในการดูเราก็พยายามยิ่งดูละเอียดก็ยิ่งมั่นใจขึ้น
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะถ้าคราวนี้ถ้าเราจะพูดถึงเทคนิคเลยนะคะเทคนิคเนี่ยที่จะทำให้เราเนี่ยเอ่อลงทุนแล้วประสบความสำเร็จอย่างยั่งยืนเนี่ยมันมีอะไรบ้างคะที่พอจะแบบว่าสรุปให้เราฟังได้
ได้เลยครับก็คือว่าเทคนิคที่เราจะทำให้เราประสบความสำเร็จในการลงทุนอย่างยั่งยืนเลยก็อันที่หนึ่งเลยก็คือว่าหมั่นคอยสังเกตสิ่งรอบตัวเราอยู่เสมอ เพราะสิ่งรอบตัวของเราเนี่ยก็ค่อนข้างกระทบกับการลงทุนไม่ว่าเช่นสมมุติเราเกิดโควิดระบาดที่ผ่านมาอะไรได้รับผลกระทบบ้างถ้าเกิดโควิดหายอะไรได้ผลกระทบบ้างอะไรดีขึ้นมาบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็คือมันสังเกตรอบตัวนะครับแล้วก็ติดตามข่าวสารการลงทุนว่าตอนนี้นะครับแนวโน้มนะครับทิศทางเศรษฐกิจหรือว่าอุตสาหกรรมหรือว่าเทคโนโลยีไปแนวทางไหนบ้างอันนี้ก็คือทำให้เราแบบพอมีข้อมูลแล้วว่าอันกิจการไหนธุรกิจแบบไหนน่าสนใจในการลงทุนนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเราก็พยายามหาโอกาสในการลงทุนใหม่ๆเช่นสมมติเอ๊ะบริษัทนี้ทำธุรกิจด้านนี้น่าจะได้ประโยชน์จากสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะครับแล้วก็ที่สำคัญมากๆเลยก็คือว่าเข้าใจตัวเองเข้าใจจิตใจตัวเองนะครับเพราะว่าในการลงทุนเนี่ยมันก็ต้องมีแบบมีช่วงขึ้นขึ้นหุ้นลงนะครับดังนั้นเนี่ยจิตวิทยาในการลงทุนของเราอ่ะก็สำคัญคือบางครั้งอ่ะผมเจอเหตุการณ์หลายๆเหตุการณ์คือว่าจากประสบการณ์ต่างๆด้วยคือว่าบางครั้งอ่ะเราอ่ะเลือกหุ้นดีแล้วเพียงแต่ว่าเราอ่ะทนกับภาวะตลาดไม่ไหวตลาดก็จะมีเหวี่ยงขึ้นเหวี่ยงลงเนี่ยทำให้เราแบบ
ค่ะ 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 ค่ะ
ขายหุ้นของเราในในเขาเรียกว่ายังไม่ใช่โอกาสจังหวะที่ดีมากนักดังนั้นเนี่ยการเข้าใจภาวะจิตใจของเราเองเนี่ยก็ถือว่าสำคัญเหมือนกันอันนี้ผมก็แทรกไว้ให้นะครับในบทที่เก้าเป็นเรื่องของจิตวิทยาการลงทุนด้วยครับ
ค่ะ อ่าค่ะพอพูดถึงการการลงทุนพูดถึงเรื่องของอารมณ์ในเรื่องของการซื้อขายนะคะก็ทำให้นึกถึงการลงทุนแบบหนึ่งที่คุณเอิญเขียนไว้ในเล่มนะคะก็คือการลงทุนแบบ ดี ซี เอ มันเป็นยังไงคะแล้วมันมีข้อดีข้อเสียยังไงแล้วเหมาะกับใครบ้างคะ
โอเคนะครับก็สำหรับ ดี ซี เอ เนี่ยผมจะเขียนไว้แรกๆเลยก็คือว่าในการลงทุนแบบ
ค่ะ
ดี ซี เอ ย่อมาจากว่า Dollar Cost Average ก็คือเป็นการลงทุนแบบเฉลี่ยต้นทุนไปเรื่อยๆ
ค่ะ
สำหรับนักลงทุนอันนี้เหมาะเลยนะคือว่านักลงทุนที่ไม่ค่อยมีเวลานะครับแล้วก็เป็นนักลงทุนที่ค่อนข้างจะค่อนข้างยุ่งนิดนึงแล้วก็มีเป้าหมายว่าเราอะทำงานนะครับแล้วเรามีเป้าหมายว่าเราอยากจะเก็บเงินเพื่อการเกษียณ ดังนั้นเนี่ยในการลงทุนเนี่ยมันก็สามารถเลือกเลเวลความยากแล้วก็เวลาที่เราให้กับการลงทุนได้แต่ผมเชื่อว่าในการลงทุนหุ้นเนี่ยในระยะยาวเนี่ยช่วยให้เราอ่ะสามารถมีผลตอบแทนอ่ะที่ชนะเงินเฟ้อแล้วชนะค่าเฉลี่ยได้ค่อนข้างดีเหมือนกัน
ค่ะ
ดังนั้นในการลงทุนแบบ ดี ซี เอ เนี่ยก็คือว่าเราจะตัดเรื่องเวลาออกไป คือปกติในการลงทุนหุ้นเนี่ยเราก็จะมีแบบเรื่องกะเกณฑ์เรื่องเวลาว่าซื้อถูกแล้วก็ไปขายในราคาที่สูงขึ้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ซื้อตอนกิจการที่ยังไม่มีคนสนใจแล้วก็ไปขายตอนที่มีคนสนใจเยอะๆก็คือราคาก็จะสูงขึ้น
ค่ะ
แต่ ดี ซี เอ เนี่ยจะช่วยตัดตรงนี้ออกไปก็คือว่า เราเลือกกิจการแต่แต่เงื่อนไขคือว่าเราต้องเลือกกิจการที่ดีและมั่นคงต่อไประยะยาวให้ได้ก่อนเพราะว่าในการ ดี ซี เอ เนี่ยเราจะค่อนข้างใช้เวลานานนิดนึงหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ทำการซื้อเฉลี่ยทุกๆเดือนเช่นสมมติเรามีเดือนเดือนนึงเนี่ยเราก็แบ่งเงินมาสักสมมติแล้วกันนะประมาณ
ค่ะ
ห้าพัน บาทก็ได้ครับซื้อสักห้าตัวตัวละ หนึ่งพัน บาทก็เฉลี่ยเฉลี่ยซื้อทุกตัวเอ้ยทุกเดือนไปเรื่อยๆนะครับ
ค่ะ
หุ้นขึ้นก็ดีใจเพราะว่าเอ้ยเงินในพอร์ตเราก็โตขึ้นหุ้นลงเราก็ดีใจอีกเพราะว่าเราสามารถซื้อหุ้นได้มากขึ้นนั่นเองดังนั้นเนี่ยในการลงทุนแบบ ดี ซี เอ เนี่ยก็จะใช้เวลาไม่นานมากนักเราวิเคราะห์หุ้นในชุดหนึ่งนะครับแล้วก็เลือกลงทุนห้าตัวนี้ไปแล้วก็คอยติดตามไตรมาสละครั้งตอนงบออกแค่นี้ก็ถือว่าใช้ได้แล้วครับก็ไม่ได้ใช้เวลาอะไรมากแล้วก็เดือนหนึ่งก็ทำแค่ซื้อหุ้นแค่ครั้งเดียวก็จบแล้วฮะ
ค่ะแต่ว่ายังไงก็ตามเนี่ยการลงทุนแบบ ดี ซี เอ มันก็ยังต้องมีข้อควรระวังอยู่เหมือนกันข้อควรระวังที่ว่าเนี่ยมันคืออะไรคะคุณเอิญ
เพราะว่าในการลงทุน ดี ซี เอ เนี่ยเราตั้งใจจะถือหุ้นพวกนี้ค่อนข้างยาวอยู่แล้วดังนั้นเนี่ยสิ่งสำคัญเลยก็คือว่าเราพยายามเลือกหุ้นนะฮะที่จะเติบโตไปได้เรื่อยๆในระยะยาว แล้วก็มีความแข็งแกร่งในการทนทานภาวะวิกฤตต่างๆที่จะเข้ามากระทบได้ ดังนั้นเนี่ยอาจจะต้องเป็นธุรกิจที่ค่อนข้างมั่นคงนิดนึงนะครับเพราะว่าในการถือเนี่ยเราค่อนข้างถือแบบระดับเป็นระดับปีนะครับอันนี้ก็คือสิ่งระวังที่สุดของ
ค่ะ
ดี ซีเอ
ค่ะ
นะครับ
ค่ะแล้วก็ต้องมีวินัยด้วยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ
จะต้องฝากเงินลงทุนแบบว่าสม่ำเสมอนี่ห้ามขาดเลยใช่ไหมคะ
ก็จริงๆก็พยายามแบบพยายามตั้งสล็อตตัวเองเช่นเดือนละครั้งหรือว่าสองเดือนครั้งหรือไตรมาสละครั้งเนี่ยแต่ผมว่าเดือนละครั้งเนี่ยมันเข้าใจง่ายสุดก็คือปกติเราก็จะมีรายได้เข้ามาทุกเดือนถูกต้องไหมฮะก็คือเงินเดือนเนี้ยเราก่อนที่เราจะไปใช้เราก็ตัดมา
ค่ะ
ดี ซี เอ ก่อนตามงบประมาณที่ไหวฮะอาจจะสัก
ค่ะ
สามพัน ห้าพัน หรือหมื่นแล้วแต่แล้วแต่แล้วแต่ละท่านได้เลยครับ
นะคะอันเนี้ยต้องบอกว่ามันเหมาะกับมนุษย์ออฟฟิศมากเหมือนกันใช่ไหมคะคุณเอิญ
จริงครับอันนี้มากๆเลยเพราะว่าจริงๆแล้วในการลงทุนเนี่ยผมบอกว่าเป้าหมายเป้าหมายแรกที่สุดเลยในการลงทุนหุ้นก็คือว่า
ค่ะ
อยากให้ทุกท่านเนี่ยตั้งเป้าหมายเพื่อตอนเราเกษียณเนี่ยเราจะมีเงินใช้
อืม
เพราะในการลงทุนหุ้นเนี่ยอย่างเช่นตอนนี้มนุษย์เงินเดือนเริ่มต้นเนี่ยอายุประมาณสักยี่สิบต้นๆสามสิบต้นๆหรือแม้แต่สี่สิบต้นๆเองก็ตามเนี่ยเรายังมีเวลาอีกประมาณหลายปีมากกว่าที่เราจะเกษียณตอนหกสิบกว่านะครับดังนั้นเนี่ยในการลงทุนหุ้นในระยะยาวอ่ะสิบปียี่สิบปีขึ้นไปเนี่ยผมเชื่อว่าผลตอบแทนในการลงทุนหุ้นเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างดี
ค่ะ ค่ะ
นะดังนั้นเนี่ยคือว่าเป้าหมายแรกในการลงทุนเพื่อการเกษียณผมมองว่ามันเป็นเป้าหมายที่ทุกคนทำได้และมันมันไม่ได้ยากมากเกินไปในการลงทุนหุ้นด้วยครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะสำหรับ ดี ซี เอ นะคะก็น่าจะเอ่อเราจะกลายเป็นคนที่เอ่อเกษียณได้อย่างมีความสุขแล้วก็มีความมั่นคงระดับหนึ่งนะคะถ้าเริ่มต้นเร็วนะคะค่ะอ่าคราวนี้เนี่ยถ้าพูดถึงเรื่องของอ่าพูดถึงเรื่องของการลงทุนพูดถึงเรื่องการดูกิจการอะไรก็ตามมีอยู่อย่างหนึ่งอ่ะที่จะคือเราเราคงจะมองข้ามไม่ได้เด็ดขาดเลยนั่นก็คือเรื่องของการอ่านงบการเงินค่ะ
ใช่แล้วครับ ใช่จริงครับ
ซึ่งพอพูดแบบถึงงบการเงินเนี่ยโอ้โหมันเรื่องยากตัวเลขก็เยอะแยะแล้วเราจะโดยทั่วไปเนี่ยอย่างแบบโดยปกติแล้วเนี่ยเราก็ไม่ได้จบบัญชงบัญชีอะไรมาอย่างเงี้ยนะคะเราจะมีหลักการอ่านง่ายๆยังไงคะอ่านงบการเงินให้เป็นแล้วก็มองเห็นว่ามันมีอะไรที่ซ่อนอยู่ในนั้นเพื่อเป็นประโยชน์กับการลงทุนของเรา
ครับผม โอเคได้เลยครับ
ค่ะ
ก็คือจริงๆแล้วเนี่ยงบการเงินเนี่ยมันคล้ายๆเป็นภาพสะท้อนของกิจการแบบเบื้องลึกขึ้นบางทีเราเห็นกิจการบางกิจการเนี่ยเหมือนแบบจะดูดีนะขายดีกิจการดูดีเพียงแต่ว่าเขาอาจจะขาดทุนก็ได้นะครับเพราะว่ากำไรน้อยเกินไป
ค่ะ
จริงๆแล้วในการดูงบการเงินเนี่ยผมเล่าก่อนว่างบการเงินเนี่ยสร้างมาจากบัญชี ดังนั้นเนี่ยคือเราจะเข้าใจว่าโอ้โหบัญชีมันดูยากงงไม่เข้าใจไม่ต้องแบบแล้วดูแบบคำศัพท์เยอะแยะมากมายแต่จริงๆแล้วเนี่ยบัญชีอ่ะผมบอกว่าซับซ้อนจริงแต่จริงๆแล้วเนี่ยหน้าที่ของนักลงทุนก็คือว่าเราอ่ะอ่านงบการเงินอ่ะให้เป็นก็พอแล้วตอนนี้ไอ้เรื่องของบัญชียากๆผมเลยบอกว่ามันไม่จำเป็นขนาดนั้น
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
เราแค่รู้คำศัพท์บางคำในตัวงบการเงินแล้วก็รู้ว่าไอ้สิ่งตรงนี้มีความหมายเอาไปทำอะไรวิเคราะห์อะไรบ้างแค่นี้ผมว่าก็เพียงพอละ ในหนังสือเล่มนี้ก็มีตัวของตัวบทหนึ่งที่เป็นงบการเงินให้ด้วยซึ่งในส่วนนี้ผมก็จะย่อและสรุปเฉพาะปัจจัยที่สำคัญสำคัญมาให้แหละดังนั้นเนี่ยในการอ่านคำศัพท์พวกนี้แล้วก็รู้ว่าเราตีความยังไงได้เนี่ยก็ถือว่าเพียงพอแล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ
หรือถ้าเกิดว่าสมมติจะง่ายกว่านี้นิดนึงก็คือว่าผมอ่ะก็จะมี เอ่อ YouTube เพิ่มเติมให้ในหนังสือเนี่ยผมก็จะแทรก
ค่ะ
YouTube เพิ่มเติมให้เพื่อให้เข้าใจมากยิ่งขึ้นในตัวของบทงบการเงินเนี่ยผมมี YouTube อะทำไว้ให้เรียบร้อยละทุกท่านเนี่ยสามารถ เปิดดูเพิ่มเติมได้นะครับก็ไปเอ่อหรือว่าไปที่ YouTube ครับแล้วก็ search คำว่าอ่านงบการเงินเจอหน้าผมเนี่ยก็คลิกเข้าไปเลยนะคลิปนี้ประมาณสามชั่วโมงผมตั้งใจว่าทุกท่านเนี่ยสามารถที่จะดูประกอบแล้วก็เข้าใจตรงงบการเงินได้เลย
ค่ะ
และถ้าเกิดว่าอยากได้สไลด์หรืออยากได้ไฟล์ประกอบเนี่ยก็สามารถ add Line นะครับผมมาที่
อืม
แอท เอ็ม อาร์ เอส ที โอ ซี เค มิสเตอร์ แล้วก็ Stock เนี่ยนะครับสามารถรับไฟล์ประกอบได้ ผมเชื่อว่าไอ้ YouTube ที่ผมทำให้เนี่ยจะเป็นจุดเริ่มต้นให้ทุกท่านเนี่ยสามารถอ่านงบการเงินได้เข้าใจมากยิ่งขึ้นได้
ค่ะ ค่ะ อ่า ค่ะอ่าคราวนี้เอ่ออยากให้คุณเอิญพูดถึงข้อควรระวังเลยค่ะ ข้อควรระวังในการลงทุนหุ้นของมือใหม่นะคะ ที่คุณเอิญคิดว่าเฮ้ยมันสำคัญจริงๆ ถ้าพลาดจุดนี้แล้วก็ ไปยาวเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สำหรับมือใหม่เลยนะครับสิ่งที่ควรระวังอย่างยิ่งที่สุดเลยก็คือว่า
ค่ะ
อย่าลงทุนโดยที่ยังไม่รู้อะไร เช่นสมมติเราเข้ามาตลาดหุ้นอะไรท่านแบบเห็นเพื่อนแบบลงทุนแล้วได้เงินโพสต์ลง Facebook เนี่ยเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากทำมั่งอะไรเงี้ยเราก็พยายามแบบไปซื้อตามคนอื่นเขาอะไรเงี้ยจริงๆแล้วเนี่ยการลงทุนโดยที่ไม่ซื้อโดยที่ไม่รู้อะไรเลยเนี่ยผมมองว่าอันตรายมาก
ค่ะ ค่ะ
นะครับเพราะว่าบางครั้งเนี่ยเราอาจจะประสบการณ์แบบขาดทุนโดยที่เราไม่ตัวหรือว่าเราขาดทุนหนักจนที่เราแบบไม่สามารถที่จะกล้าคัดลอสได้เสียเงินไปเยอะนะครับดังนั้นเนี่ยผมมองว่าในการลงทุนเนี่ยเราค่อยๆลงทุนจากสิ่งที่เรารู้ก่อนดีกว่าในการลงทุนเนี่ยผมมองว่าต้องใช้เวลาในการศึกษานิดนึงนะครับแรกๆเนี่ยเราก็อาจจะลงทุนแบบในความที่เราเข้าใจอาจจะรู้สึกรู้กิจการยังไม่เยอะมากรู้หลักการยังไม่เยอะมากก็ลงลงทุนเท่าที่เราเข้าใจไปก่อนหลังจากนั้นเนี่ยเราค่อยๆพยายามเติมความรู้เยอะขึ้นแล้วก็พยายามทำความรู้จักกิจการมากขึ้นเราก็เรียกว่าขยายขอบเขตความรู้ของเราไปเรื่อยๆทำให้เราเนี่ยสามารถเลือกลงทุนในกิจการที่เเรารู้สึกว่าเหมาะสมได้มากขึ้นเรื่อยๆได้นะครับลงทุนในกิจการหรือในธีมต่างๆที่น่าสนใจมากขึ้นได้ดังนั้นเนี่ยผมเลยแนะนำว่าในการลงทุนสำหรับมือใหม่อันสำคัญถ้าเกิดสำคัญที่สุดเลยคือว่าลงทุนเฉพาะในสิ่งที่เรารู้เข้าใจอ่ะดีที่สุดก่อนครับ
ค่ะ ค่ะคำถามสุดท้ายค่ะคุณเอิญค่ะสถานการณ์โควิดตอนนี้ก็เหมือนแบบเออเริ่มก็เริ่มคลายตัวลงบ้างนิดหน่อยอะนะคะ ตรงนี้เนี่ยมันจะส่งผลดีหรือผลเสียหรือมีจุดไหนที่นักลงทุนมือใหม่จะต้องเอ่อจับตาดูหรือจับตาระวังเป็นพิเศษไหมคะ
ได้เลยครับคือในทุกภาวะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยก็จะมีบริษัทที่ได้รับประโยชน์แล้วก็บริษัทที่เสียประโยชน์ที่แต่ว่าถ้าเกิดเหตุการณ์วิกฤตเนี่ยก็จะส่วนใหญ่ก็จะเสียประโยชน์แต่ก็ยังมีคนได้ประโยชน์เหมือนกันผมยกตัวอย่างอย่างเช่นโควิดที่ผ่านมาเนี่ยก็จะมีหุ้นบางกลุ่มสมมติแล้วกันเช่นกลุ่มโรงพยาบาลเนี่ยได้รับประโยชน์จาก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เหตุการณ์นี้เพราะว่ามีการใช้โรงพยาบาลเยอะขึ้นทำโรงพยาบาลสนามเยอะขึ้นนะครับเพียงแต่ว่าผู้ที่ได้ประโยชน์จากเหตุการณ์อย่างเงี้ยก็จะน้อยดังนั้นเนี่ยในการเลือกก็จะแบบค่อนข้างยากนิดนึงแต่พอเหตุการณ์โควิดเริ่มค่อนข้างคลี่คลายขึ้นนะครับ
ค่ะ
ก็คือธุรกิจหลายๆธุรกิจเนี่ยก็จะเริ่มกลับมาได้ดังนั้นเนี่ยหุ้นที่รับประโยชน์ก็คือจากที่โควิดอ่ะเริ่มซาลงหรือว่าใกล้จบแล้วเนี่ยนะครับก็จะมีธุรกิจที่ได้ประโยชน์เยอะขึ้น ดังนั้นในการลงทุนหุ้นเนี่ยเขาก็จะเป็นการลงทุนหุ้นปกติจะเป็นการลงทุนเพื่ออนาคตอยู่แล้ว
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยในการที่ลงทุนว่าถ้าเกิดว่าเรามองเห็นว่าโควิดเนี่ยเริ่มคลี่คลายเริ่มซาลงเนี่ยเริ่มดีประเทศเราเศรษฐกิจเริ่มพัฒนาขึ้นเนี่ยเขาก็จะเริ่มเปลี่ยนธีมในการลงทุนและจากหุ้นที่เคยได้ประโยชน์จากโควิดอันเนี้ย นักลงทุนก็จะเริ่มแบบไม่ค่อยได้ความสนใจแล้วจะไปสนใจหุ้นธีมใหม่ก็คือว่าหุ้นที่ได้ประโยชน์หลังจากที่โควิดซาขึ้นเช่นสมมติว่าเราประเทศเราไม่เคยมีนักเที่ยวเลยหลังจากโควิดซาลงเราอาจจะมีนักเที่ยวกลับเข้ามาบ้าง
ค่ะ
เศรษฐกิจหลายๆตัวเนี่ยเริ่มกลับมาบ้างการท่องเที่ยวเอ่ยนะครับเอ่อนิคมอุตสาหกรรมเอ่ยนะครับหรือแม้กระทั่งต่อไปในอนาคตถ้าเกิดว่าภาครัฐเนี่ยมีการลงทุนทางด้านโครงสร้างพื้นฐานมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นรถไฟฟ้าความเร็วสูงเอ่ยก็ตามนะครับทางด่วนเอ่ยก็ตามซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยช่วงโควิดรัฐบาลอาจจะชะลอการลงทุนพวกนี้ไปเพราะว่าต้องเตรียมงบประมาณต่างๆเนี่ยไปรับมือกับโควิดก่อน แต่หลังจากโควิดซาเสร็จปุ๊บเนี่ยรัฐบาลก็มีความจำเป็นต้องกระตุ้นเศรษฐกิจดังนั้นเนี่ยโครงการต่างๆที่ได้จากภาครัฐก็จะมีมากขึ้นหุ้นที่ทำธุรกิจด้านนี้ก็จะได้ประโยชน์มากขึ้นนั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ยเราก็พยายามมองว่าในประมาณสักอีกหกเดือนข้างหน้าหรือปีข้างหน้าเนี่ยจะมีธุรกิจอะไรได้รับประโยชน์จากภาวะเศรษฐกิจที่กำลังจะเปลี่ยนแปลงไปประมาณนี้ครับผม
ค่ะ อันนี้เราก็คงจะต้องจับตาดูเป็นระยะนะคะสำหรับคนที่อยากจะลงทุนก็ต้องดูสภาพเศรษฐกิจดูแนวโน้มอะไรหลายๆอย่างร่วมๆกันนะคะ
ใช่แล้วครับ
เพราะว่ายังไงก็ตามการลงทุนก็มีความเสี่ยงค่ะคุณผู้ชมคะก่อนลงทุนเราก็เลยต้องอย่างที่คุณเอิญบอกค่ะ ต้องศึกษาให้แน่ใจนะคะ เพื่อที่จะนำไปใช้ในการลงทุนให้เหมาะสมกับตัวเรา แล้วก็ลงทุนอย่างคนที่ลงไปแล้วเนี่ยก็ประสบความสำเร็จนะคะ แล้วก็สำหรับหนังสือเล่มนี้ค่ะ Stock Startup ลงทุนหุ้น วี ไอ ที่คุณเอิญเขียนไว้นะคะ มีรายละเอียดที่ค่อนข้างจะครบถ้วนสำหรับมือใหม่จริงๆเลยค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณคุณเอิญสุริยะฉายเป็นอย่างมากค่ะ ที่ได้มาร่วมพูดคุยกับเรานะคะ ได้รายละเอียดเยอะแยะเลยทีเดียวค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณขอบคุณมากๆขอบคุณมากๆนะครับแล้วขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วก็อุดหนุนหนังสือเล่มนี้ของผมด้วยครับผม
ค่ะ ค่ะ และสำหรับคนที่สนใจร่วมกิจกรรมคอร์สออนไลน์ Stock Startup ลงทุนหุ้น วี ไอ กับคุณเอิญสุริยะฉายนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังกติกากันค่ะ เพียงซื้อหนังสือหรือ e-book Stock Startup ลงทุนหุ้น วี ไอ หนึ่งเล่ม และสินค้าอื่นๆในร้าน ซี เอ็ด หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท ซีเอ็ด ดอท คอม มูลค่ารวม หกร้อย บาทขึ้นไป รับสิทธิ์เข้าร่วมอบรมฟรีวันที่ สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รายละเอียดเพิ่มเติมสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง แปด สอง หก แปด ศูนย์ เจ็ด หก ค่ะ และกลับมาพบกับ Inspire Talk ได้ใหม่ในโอกาสหน้าค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ